ให้ดูหิมะด้วยจ้ะตอน6 ทุ่มกว่า นะ ป๊าดประตูเปิดออกไปเกือบบ่ได้ หนามาก ตรงระเบียง อยู่ถึงราว ระเบียง หนาสุดๆ
สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วด้วยจ้าจากเมื่อคืนเนาะจากเมื่อคืนนี้ที่ว่าเปิดให้ดูเปิดห้องเล็กที่ติดกับห้องรับแขกให้ดูตอนเที่ยงคืนเนาะจ้าอันนั้นเกือบเปิดประตูไม่ได้เพราะว่าหิมะหนามาก มื้อนี้ก็เลยสิมาเบิ่งว่าสิกำจัดจัดการกับยังไงกับหิมะจ้า
สวยงามสวยงาม อะไรเช่นนี้ เห็นไหมเนี่ย โอ้โหอันเนี้ยเป็นของเล่นเอมม่าได้ในมือแรงนี่นะ เอมม่ากับฟิลิปปาหรือเปล่าเนี่ย
มื้อนี้แม่เอมม่าก็สิขึ้นรถแทรคเตอร์นี่แหละจ้ะกับคุณสา ดันหิมะออกไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันหนาคักหนาแน่
นี่เพิ่นก็กวาดออกมื้อเช้านี่ก่อนเพิ่นไปส่งเอมม่าจะส่งเอมม่าไปเฮ็ดงาน อันนี้ก็ รถเพราะว่าบ่าย 2นี่สิได้ไปรับเอมม่ากลับจากโรงเรียน ก็เลยมาสตาร์ทไว้จ้ะเพราะว่าน้ำแข็งเกาะเต็มเพราะว่าหิมะเนาะหิมะเนี่ยตกใส่แล้วอุณหภูมิมัน หนาวแห้งมันติดลบจ้ะมันกา เฮ็ดให้เป็นเกาะเป็นกลายเป็นน้ำแข็งหิมะกลายเป็นน้ำแข็งแม่เอมม่าก็เลยสตาร์ทรถได้เห็นบ่เนี่ยเห็นได้เพิ่นเริ่มละลายแล้วนี่ เริ่มละลายเริ่มอุ่นแล้ว เปิดความอุ่นไว้ทั้งหน้าทั้งหลังรถน้ำเดียวไปเบิ่งก่อนเนาะ5 นาทีเลยได้นี่ สตาร์ทไว้แล้วก็ลงไปท้ายแล้วก็ขึ้นมาเนี่ย เออละลายแล้วล่ะ ปิดบัดนี้นะ การมันสิเปลือง นั่นเปลืองน้ำมันเฮาเนาะ <laughs> ต้องปิดไว้จ้า เพราะว่าอย่างตอนมาแรกๆนั่น เมื่อกี้นั่น ประตูนี้เปิดบ่ได้เลยเด้แล้วก็เฮากับวอร์มไว้ให้นี่ นั่นเปิดยากคืออย่างเฮากับวอร์มไว้ให้ ให้น้ำแข็งที่มันเกาะตรงนี้จ้าเนี่ยออกเนี่ยกระหันก็เปิดบ่ได้เลย แล้วเรือก็ได้เอาน้ำห้อนมันตัวเอาน้ำห้อนมาเทเลยได้จ้ะพี่น้องแต่พวกกระจกนี่น้ำห้อนเทบ่ได้เด้ออันตรายกระจกมันสิพัง
อันนี้คุณสาครับรถแทรกเตอร์มาเลยนะจ้ะ เนี่ยส่วนแม่เอมม่าก็ย้ายรถจากเมื่อกี้เนี่ย ออกมาเพราะว่าคุณสาจะได้ดันนะจ๊ะเนาะดันหิมะไม่ได้ดันแม่เอมม่าด้วยถ้าดันแม่เอมม่าก็อาจจะเป็นคืนนี้อะไรอะแม่เอมม่าอาจจะโชคดีอะไรอย่างงี้เนาะจ้ะ <laughs> อันนี้แย่คุณสาว่าให้สันนั่งนี่ได้บอนี่เพิ่นเลยบอกยกมือ bye bye เพิ่นว่ายกมือ bye bye อาจจะหมายถึงว่าตรงนี้มันจะพังเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไม่ได้เป็นห่วงเมียเด้ เนี่ยจะได้ขึ้นแล้ว ดูน้ำกลายเป็นน้ำแข็งย้อยลงมาจากหลังคารถแทรกเตอร์นะ เมียก็สวยคุณสาก็สวยจ้ะ ที่นั่งข้างในนี่นั่งได้2 คนนะจ๊ะจะมีเก้าอี้ให้นั่งข้างๆคนขับอันนึงแต่ว่ากาน้อยนั่นแหละจ้ะพี่น้องก็นั่งได้แต่ว่าถ้านั่งแบบไกลๆเนี่ยมันก็จะเมื่อยตัวเนาะ หมายถึงว่าคนที่นั่งข้างๆนะแต่ถ้าคนขับไม่เป็นไรที่นั่งคนขับเก้าอี้จะใหญ่อยู่จ้ะเนี่ยเขาก็จะดันมาไว้ตรงนี้เลยจ้ะตรงป่าตรงเนี้ย เนี่ยเพราะว่ามันแต่ละปีที่บอกถ้าหิมะลงเยอะก็จะมี3 กอง4 กองเนาะรอบๆบริเวณบ้านนะ อันนี้ก็ มาเขาเรียกอะไรมาเกตมาลากมาประมาณ2-3 รอบจ้ะหลังจากนั้นก็จะค่อยดัน ลากมารวมกัน ช่วงนี้ตกแรงจะ2-3 มื้อตกแห้งขนาดแล้วก็แบบตกแห้งแล้วก็หนาวนะจ๊ะต้องกวาดออกเต็มพื้นที่อันสนามหญ้าหน้าบ้านก็เต็มนึง เขาก็จะเกตเนาะหิมะมาได้ประมาณเยอะๆแล้วก็ดันจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาที่ตักบางครั้งก็ดันเฉยๆบางครั้งก็ตักเนี่ยตักยกขึ้นไปก็เทลงทั้งพุ่นจ้ะเนี่ยแต่กองนี้เอม่าไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกมั้งส่วนมากเอม่าจะเล่นกองอยู่หลังบ้านมันจะกองหิมะ นี่รถพีเอสหิมะขาวโพลนเลย
อุ๊บ คุณ เดินมาเมื่อกี้เห็นมั้นะ มันหอดหัวเข่าหัวความสูงความหนาของหิมะนี่
ได้แล้วก็เทกัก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 ลงจ้ะ หอยนา
เอ็มม่ามาเล่นได้นะเนี่ย
กองนี่ก็จะใหญ่กว่าหมู่แล้วจ้ะนู่นลงไปฮอดพุ่นเลย ฟืนอันนี้ตัดปีนี้แล้วจ้ะยังไม่แห้ง ตัดปีนี้ก็คงปีหน้าปีฮือนั่นแหละจ้ะเอามากอได้มันจากสิแห้งเนาะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ผ่า
ชมความงามของหิมะ บนหลังคา อาจจะสั่นเลยนะจ๊ะ ใช้ไม้ไอเซลฟี่เนาะไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะจ๊ะใส่โทรศัพท์มันก็เลย สายไปมาหน่อยเด้อกล้องก็ได้
โอ้สวยจังเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอุณหภูมิติดลบจังหน่อยนะจ๊ะเพิ่นก็จะเริ่มหยุดลงหยุดลงเนี่ยอยู่ข้างหลังคานี่ก็ได้ อ่ะหยุดลงโอ้โหติดกับอันนี้เลย นะ พอหนาข้างหนาเนี่ย โอ้ยสวยจังเลย เอา ดูอันนี้ก็หนาแล้วจ้ะเนี่ย บนหลังคาอันเนี้ย โน่นทะเลอยู่ทางโน้น
ต้องเดินระวังนะจ๊ะถ้าเราลื่นนี่ก็คือ ลงทางลัดเลยนะ ถึงในเสี้ยววินาที
คุณสาพอแล้ว อันนี้ก็รถพีเอสจ้ะ ไปเป็นทหารแล้วก็ไม่มีที่จอดเนาะไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้กวาดเอาให้ อันนี้ รถพี่ออยจ้ะ ฟาดี บาร์ พอขั้นซีดา
หลังจากดันหิมะเสร็จแล้วคุณสาเขาก็จะมา เขาเรียกอะไรพี่น้อง <laughs> ปั่นเนาะปั่นเอาหิมะที่ระเบียงออกจากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปั่นเนี้ยถ้าเกิดเวลาฝนตกนะน้ำมันจะท่วมก็คือน้ำมันจะละลายลงไปแบบไม่สะดวกนะจะมันจะทำให้แบบระเบียงพังได้เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยต้องเอาออกไม่งั้นจะเสียหายหลายหมื่นหลายแสนจ้ะ ส่วนคุณสาก็ทำไปเมียก็เป็นกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ
จะใช้เครื่องนี้แหละ สีหิมะ แม่มาเรียกสีหรือปันหิมะเงี้ยออกไหม เหมือนเครื่องสีขาวบ่สีขาวน้อย
คุณสาก็เริ่มสตาร์ทแล้วจ้ะสตาร์ทเครื่อง เพราะเครื่องนี้ไม่หนักเนาะเขาก็เอาขึ้นไปเองเอาลงมาเองจ้ะ นะก็จะปั่นออกมาข้างๆจังซี่ ถ้าเกิดว่าปั่นออกมาข้างๆอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันเยอะเนาะมันหนาเราก็ต้องมากวาดออกเอาแทรกเตอร์กวาดออกให้เป็น ป้าได้จากป้าที่เขาอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็กวาดออกให้ เริ่มสตาร์ทไปแล้วขึ้นไปต้องระวังนะคะ เดี๋ยวคุณสาถอยก้นมาเหยียบแต่พอมันบ่มีตาหลังไม่เห็นมันนะเริ่มเข้าไปแล้ว ร่องหนึ่งจะได้แล้วร่องหนึ่ง ก็เป็นห่วงเมียจ้ะกลัวเมียตกบันได เบิ่งหมาได้จ้ะเนี่ยเหมือนหมาพันธุ์อะไรนะเนี่ย หมาพันธุ์อีหยังก็ฮื้อเนี่ย <laughs> ที่สีขาวๆเหลือแล้วเขาตัดขนเหลือแต่หางแล้วก็เหลือแต่หูน่ะขนน่ะ
หนาวบ่หนาวบ่ เบิ่งคุณสา หนาวปานนี้หิมะลงปานนี้ก็เปิดหน้าต่างนอนเลยจ้ะ เพราะว่าคันเพิ่นว่าคันบ่เปิดหน้าต่างนอนบ่หลับว่าซั่นมันบ่มีอากาศอยู่ในห้องว่าซั่น <laughs> แล้วมันร้อนเพิ่นว่าขนาดบ่ได้เปิดอัน ฮีเตอร์อุ่นเด้
นี่ก็ธุรกิจพันล้านของคุณสาก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนั่นแหละจ้า
โอ้ยโอ้ย
ขาวโพลนไปหมดเลย
อันนั้นที่อยู่ติดๆกับตรง ระเบียงอันนี้เลยจ้ะมันใส่เครื่องมาได้คุณสาก็ใส่พั่วตักเลยจ้ะ กันยางออกลุยมาออกไปฮอดเครื่องเขาพุ่นจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยวิ่งสู้ฟัดเลยหิมะมันหนาแฮงเลยเนาะ อันนี้ขึ้นมาบนระเบียงเด้อมาเป็นกำลังใจให้คุณสาจ้า ที่จริงแม่เอมม่าก็ทำได้นะเครื่องนี้นะพี่น้องมันก็ไม่ได้หนักนะ แต่ว่าคุณสากลัวแบบเมียเหนื่อยนะจะพูดเลยว่าไม่ต้องทำหรอกว่าสั้น <laughs> ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะจ๊ะว่าคุณสาพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เครื่องปั่น แม่มาเรียกเครื่องปั่นเครื่องสีหิมะเนาะแบบนี้ที่นอร์เวย์มีกันคิดว่าทุกหลังคานั่นแหละจ้ะมันจะมีหลายแบบลักษณะเนาะบางบ้านก็จะมีเครื่องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแล้วก็รูปแบบรูปทรงก็แล้วแต่ว่าของแต่ละแบบมันเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะ ของพวกแม่มาในเครื่องเล็กเนี่ย ซื้อไว้นานแล้วจ้ะ
เห็นไหมจ้ะเมื่อคืนเนี้ยที่แม่มาเปิดตอน6 ทุ่มกว่านะ หนาถึงตรงนี้เลย
เมื่อคืนเปิดประตูเกือบไม่ค่อยได้เนาะจ้ะวันนี้เปิดได้สบายเลยเพราะเอาหิมะออกหมดแล้ว เห็นปันยังสี่เห็นหิมะพุ่งออกมาจากรูตรงนั้นนะจ๊ะคิดถึงตอนเป็นสาว ตอนปั่นข้าวเนาะปั่นข้าว ที่บึงกาฬปั่นเสร็จแล้วก็กินลาบไก่ต้มไก่ไก่จ้ะพี่น้องโอ้ยมวนตายว่า ตอนสมัยเป็นสาวนะตอนนี้แก่แล้วจ้ะแก่แล้วเราก็มาดูคุณสาปั่นหิมะดีกว่า นี่ใกล้เสร็จแล้วจ้ะด้านข้างๆคุณสาก็จะปั่นอีกรอบด้วยจ้ะ ปั่นเสร็จแล้วก็ ทีนี้ปั่นเสร็จแล้วคุณสาก็เอาเครื่องลงมาข้างล่างจ้ะ นี่จะเอาไปเก็บ
Ja, ja.
อันนี้แม่เอ็มม่าบอกว่ามันเป็นยังไงหรือใบพัดมันทำไมมันปั่นขึ้นไปได้ เธอลองทำให้ฉันดูสิคุณสาเพิ่นก็เลยติดเครื่องให้เบิ่งอย่าพูดนะเห็นบ่ อันตรายอยู่นะนะจ๊ะอย่าเอามือไปใกล้นะจ๊ะอย่าเอามือไปแย่เล่นจ้ะ <laughs> บัดนี้เพิ่นก็สิเลยสิมาปั่นหมองข้างๆเนี่ย ที่ว่าหลังจากข้างๆที่ว่ารถแทรกเตอร์มัน อันนี้ก็หมุนไปหมุนมาได้ด้วยแต่ว่าเราจะให้ออกทางไหนเนี่ยไอ้รูเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยรถแทรกเตอร์เข้าไม่ได้จากข้างๆบ้านก็ต้องปั่น เอาดัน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 มาดันดองทีหนึ่งทีสองปลุกน้องขึ้นมาดันคุณสาร้องเพลงนี้จ้ะ
คุณสาไปทำงานแล้วด้วยจ้ะเข้างาน2 โมงแต่ออกจากบ้านบ่ายโมงครึ่งเนาะทีนี้ตอนนี้2 โมงจ้ะได้เวลาเอมม่าเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวจะไปรับเอมม่าก่อน แต่ว่าก่อนจะไปรับมันแวะร้านค้าก่อนเนี่ยมาแวะร้านนี้มาเอาของ
นี่เลยจ้ามาเอาของเลยจ้าก็จะซื้อขนมซื้อกับข้าวไปให้เอมม่าเนี่ยของที่สั่งมาจากคนไทย มาดูว่ามีอะไรในกล่องด้วยจ้า
โอ้ใส่กางเกงเท่จังวันเนี้ย พอดีอันซื้อของอยู่เอมม่าเห็นแม่ พอดีแม่แวะซื้อของเพิ่นก็เลยแลนมาหาเพราะว่าโรงเรียนกับร้านค้ามันติดกันเนาะมันแค่ข้ามถนนมานะแม่เพิ่นก็เลยแลนมาหาแม่เลย แม่เอมม่าก็เลยไม่ต้องไปรับถึงโรงเรียน
เดี๋ยวจะเอาของในกล่องไปเก็บในบ้านก่อนจะส่วนผ้าห่มนี้เป็นผ้าห่มตั้งแต่อยู่หน้าร้อนจ้ะทีนี้แม่เอมม่าจะเอาไปซักนี่ด้วยจ้าหลังจากนั้นแม่เอมม่าก็มาที่ท่าเรือต่อด้วยจ้า